บริเวณนี้นะคะจะเป็นอีกโซนหนึ่งเนาะของการจัดงานนะคะ ก็คือจะมีโซนข้างบนแล้วก็อันนี้ก็จะลงมาอีกข้างล่างเนาะก็จะมีโชว์หลากหลายให้ทุกให้ดูนะคะ ทุกคนนี่ร้านค้าเนาะ รถนะคะ แต่ละ กลุ่มเขาก็จะมารวมๆตัวกันแบบนี้เนาะเพื่อที่จะ มีการ วิ่งรถนะคะในสนามแล้วก็ทั้งม้าเนาะแข่งกันเหมือนสนามอยู่ข้างบนนะคะ ที่เราถ่ายเอาไว้ให้ดู โอวลีก็พามาชมบรรยากาศด้านล่างอีกนะคะ น้องหมาทำอะไรกันเนาะสองตัว
ผมเชื่อว่า
เอ่อเนี่ยค่ะเขาก็เตรียมความพร้อมนะคะ ในสนามตรงนี้เนาะบริเวณ
งานนี้
ตรงนี้นะคะ ทั้งม้าเนื้อแล้วก็ม้าเหล็กนะคะเขาเรียกเขาเรียกแบบนี้เนาะม้าเนื้อกับม้าเหล็กนะคะวลีก็เลยเรียกตามนะคะ ทุกคนก็ ซักซ้อมนะคะ เช็ครถตัวเองเนาะว่าเออจะพร้อมลงสนามไหมประมาณนี้นะคะ ก็ เตรียมตัวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็ตอนนี้มีม้านะคะม้าม้าเนื้อเนาะม้าจริงๆนะคะเขาอยู่ในสนามแล้วล่ะแต่รถมอเตอร์ไซค์เขาเรียกม้าเหล็กนะคะเขาก็จะวิ่ง เอ่อ วิ่งวนรอบๆนะคะในสนาม ใครที่ชื่นชอบบางคนเขามีรถเขาก็เอาลงสนามได้นะคะแต่ก็ ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยเนาะ ก็เป็นที่ชื่นชอบนะคะของใครที่ชอบมอเตอร์ไซค์นะคะแต่โอวลีก็เดินเดินดูเนาะไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาจะมีโชว์นะคะหลากหลายให้เราได้ชม รถก็จะมีให้ดูหลากหลายนะคะใครที่แบบว่าชอบมาดูแปลกๆเนาะ รถมอเตอร์ไซค์แปลกๆ นี่ค่ะเดินเดินรอบๆบริเวณ คนก็เยอะนะคะคนก็กำลังเข้ามาในสนามเนาะ โอวลีก็เดินรอบๆแล้วก็ออกนี่เขาก็จะมีเป็นโชว์ให้ดูหลากหลายนะคะทุกคนดูทั้งข้างบนทั้งข้างล่างนะคะโชว์ โชว์ทั้งไอ้ข้างล่างก็จะมีรถเขา วิ่งกันนะคะทั้งรถทั้งม้าเนาะข้างบนก็จะมีเป็นเหมือนพารามอเตอร์หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เขาวิ่งเออเขาบินกันอยู่เนาะเสียงมันก็จะดัง เราก็ละสายตาจากตรงนี้ไปดูตรงนี้อะไรประมาณนี้นะคะ เพลินเลย งานใหญ่ค่ะงานเป็นระดับเอเชียเนาะคนก็ค่อนข้างมาจากหลายประเทศนะคะแล้วก็ หลากหลายเชื้อชาติเนาะทั้งคนไทยทั้งฝรั่งทั้ง หลายประเทศนั่นแหละค่ะ ก็ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามคลิปวิดีโอเนาะโอวลีก็ยังมีภาพมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะสำหรับงาน บูรพาไบค์วีคนะคะถึงงานเขาจะจบไปแล้วเนาะแต่เรายังมีคลิปวิดีโอให้ดูเรื่อยๆอยู่นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจนะคะ